ทำไมหน่วยตำรวจพิเศษของไทยถึงต้องระวังถังแก๊สของกัมพูชา และถังแก๊สของกัมพูชานั้นมีอะไรที่ต้องระวังมาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่หน่วยตำรวจนะครับที่ไปสู้รบในศึกไทยกัมพูชาเนี่ยเผยแพร่ออกมาเอง จะเห็นได้เลยว่ามีตำรวจนายหนึ่งนะครับไปหยิบถังแก๊สแบบนี้เดินออกมาด้วยนะครับ และมีอีกคนหนึ่งไปเอาอาวุธของกัมพูชาที่ยึดได้มานั่นเอง อันนี้เป็นถังแก๊สนะครับ จะเห็นได้เลย โดยถังแก๊สแบบนี้นะครับเคยถูกนำไปทำเป็นอาวุธระเบิดแสวงเครื่องหรือ ไอ อี ดี นะครับที่กองทัพอิสราเอลเนี่ยนะครับเข้าไปยึดได้จากกลุ่มฮามาสนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับนี่คือรูปที่กองทัพอิสราเอลเนี่ยนะครับไปยึดนะครับระเบิดแสวงเครื่องที่กลุ่มฮามาสหรือผู้ก่อหรือผู้ก่อการร้ายเนี่ยได้ทำเอาไว้นั่นเองนะครับมีจะมีถังแก๊สแบบนี้ด้วย และถ้าใครตามข่าวจะเห็นได้เลยนะครับว่ากองทัพบกก็เผยแพร่ออกมาแล้วว่ากัมพูชานั้นนิยมวางระเบิดแบบแสวงเครื่องนะครับ ไอ อี ดี เนี่ยไว้ตามฐานต่างๆที่ทหารไทยไปยึดได้นะครับจะเป็นกับระเบิดแบบนี้เลยนะครับซึ่งถังแก๊สในภาพเนี่ยมันก็เป็นระเบิดที่ผู้ก่อการร้ายนิยมเอาไปใช้เหมือนกันนะครับ และเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าในสงครามซีเรียเนี่ยนะครับกลุ่มกบฏซีเรียเนี่ยได้เอาถังแก๊สแบบนี้นะครับมาทำเป็นปืนใหญ่นะครับภาคสนามแบบด้นสดนั่นเอง จะเห็นได้เลยว่าเอาถังแก๊สเนี่ยนะครับมาบรรจุดินระเบิดและเอาไว้ทำเป็นปืนใหญ่ด้นสดได้นั่นเอง โดยเราเรียกว่า Hell Cannon นะครับและนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมตำรวจหน่วยพิเศษของไทยเนี่ยถึงต้องระวังถังแก๊สที่ยึดได้จากกัมพูชานั่นเองนะครับแสดงว่ากัมพูชาอาจเอาไปทำระเบิดนะครับหรือทำอาหารหรือเอาไปทำปืนใหญ่แบบซีเรียนั่นเอง